สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการโรงพยาบาลมุกดาหารพบประชาชน ดิฉันนางพัฒนาพร กล่อมสุนทร พยาบาลอาชีวอนามัยโรงพยาบาลมุกดาหาร ขอนำสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอนามัยมาให้กับท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งรายการโรงพยาบาลมุกดาหารพบประชาชนในวันนี้ ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์นพพลเกียรติโสภิตนะคะ ท่านเป็นกุมารแพทย์และ แพทย์อาชีวอนามัย จะมาพูดคุยกับท่านเกี่ยวกับเรื่องโรควัณโรค สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ ค่ะ โรควัณโรคนี้นะคะ ท่านผู้ชมเป็นโรคที่น่ากลัวนะคะ แล้วหลายๆคนกลัวและก็ใครเป็นแล้วก็สังคมรังเกียจนะคะ แต่สมัยนี้มีการดูแลรักษาที่ดีขึ้น มียารักษาที่ดีขึ้น ก็ทำให้การรักษานั้นได้ผลสัมฤทธิ์นะคะ ก็อยากจะเรียนถามอาจารย์นะคะว่าสาเหตุของวัณโรคนี้เกิดจากอะไรคะอาจารย์
ครับโรควัณโรคนะครับเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับที่มีชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis นะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่า
ค่ะ
ที บี
ค่ะ ที บี ที บี คุ้นหูนะคะ ค่ะ
ซึ่งเชื้อตัวนี้นะครับสามารถเกิดโรคได้หลายอวัยวะต่างๆของร่างกายเราทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเยื่อหุ้มสมองนะครับต่อมน้ำเหลืองกล่องเสียง
ค่ะ ค่ะ
ปอดนะครับกระดูกหรือว่าแม้กระทั่งผิวหนังเองก็ตามนะครับสามารถเพราะฉะนั้นเชื้อนี้สามารถทำให้เกิดโรคได้หลายอวัยวะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ส่วนมากเราจะคุ้นกับวัณโรคปอดนะคะ
ต้องว่าใช่ครับน่าจะพบได้บ่อยบ่อยที่สุดเลยสำหรับ
ที่เป็นกันอยู่นะคะค่ะ ค่ะค่ะ
เชื้อวัณโรคนี้นะครับ
ค่ะ แล้ววัณโรคนี้ติดต่อกันได้อย่างไรคะคุณหมอ
ครับวัณโรคนะครับสามารถติดต่อกันโดยผ่านทางระบบทางเดินหายใจนะครับเช่นผู้ป่วยเนี่ยมีเชื้ออยู่ในร่างกายและไอนะครับหรือจามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำละอองฝอยของเชื้อออกมาตามบรรยากาศและคนรอบข้างนี้สูดดมเข้าไปนะครับเมื่อคนสูดดมเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้มีการติดเชื้อได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกรายนะครับคนที่สูดดมทุกเข้าไปทุกรายไม่ใช่ว่าจะได้ได้รับเชื้อทุกคน
ค่ะ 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 ค่ะ
บางคนถ้าเกิดเขามีภูมิคุ้มกันดีเขาก็
ก็ไม่เป็นโรคใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะค่ะ
ใช่ครับเขาสามารถไม่เป็นโรคได้แต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่ ร่างกายอ่อนแอได้รับเชื้อเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เกิดโรคได้ง่ายกว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องมีมาตรการการป้องกันโรค แล้วอาจารย์มีข้อแนะนำในการมาตรการการป้องกันโรควัณโรคอย่างไรบ้างคะ
มาตรการในการป้องกันโรคที่ดีที่สุดนะครับคือการรักษาผู้ป่วยวัณโรคให้หายไปจากให้หายไปจากประเทศได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่มีผู้ป่วยวัณโรคแล้วการแพร่กระจายไปหาคนที่ปกติก็จะไม่มีนะครับอันนี้ก็คือสำคัญมากเลยอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเรามีอาการนะครับอาการของวัณโรคมีอาการหลายอย่าง
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างเช่นมีอาการไข้ต่ำๆนะครับหรือว่าไข้ตอนกลางคืนเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะครับหรือว่าคลำก้อนผิดปกติตามร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไอเรื้อรังไอแห้งๆหรือไอมีเสมหะหรือแม้กระทั่งไอเป็นเลือดนะครับนี่เราต้องสงสัย
ค่ะ ค่ะ
หรือมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับนี่เราต้องสงสัยถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้ก็คือควรรีบไปพบแพทย์นะครับนี่เป็นการเป็นการป้องกันแล้วก็รักษา
ค่ะ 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 เป็นอาการพอรู้อาการแล้วก็รู้จักวิธีการฟังการป้องกันและต้องรู้จักวิธีการรักษา แนวทางการรักษามียังไงบ้างคะอาจารย์ค่ะ
รักษาที่ดีที่สุดก็คือการให้ยานะครับเนื่องจากว่ายาปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาได้ดีมากขึ้นนะครับอาจจะใช้ยาหลายตัวสี่ตัวหรือตอนนี้เขาอาจจะรวมกันเหลือแค่เม็ดเดียวก็จะทานได้สะดวกมากขึ้น
ค่ะการให้ยาใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะเหลือไม่เดียว ทานได้สะดวกขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทานให้สม่ำเสมอไม่ขาดยาเด็ดขาดเลย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าขาดยาจะทำให้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
หนึ่งก็คือมีอาการดื้อยาได้พอดื้อยาเนี่ยการรักษาครั้งต่อไปหรือว่าการหายาตัวอื่นอาจจะยากมากเลย
ค่ะ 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 เพราะว่าหลายคนบอกว่าเวลาเราติดตามสอบสวนโรควัณโรคนะคะอาจารย์ จะเห็นว่าคนที่รับประทานยาวัณโรคบอกว่าเหนื่อยอ่อนเพลียไม่อยากทานยา แต่ถ้าเราทานยาครบหกเดือนนี้ก็หายขาดได้ใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นอาการเบื้องต้นเป็นผลข้างเคียงจากยาที่พบได้เบื้องต้นเช่นทานยาแล้วจะมีอาการเหนื่อยเพลียได้
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการรุนแรงนะครับเช่นมีอาการตาเหลืองตัวเหลือง
ค่ะ
ผื่นขึ้นจำนวนเยอะมากนะครับหรือว่ามีลักษณะของตับอักเสบปวดท้องรุนแรงอันนี้ต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ พบแพทย์แพทย์จะได้ดูแลใช่ไหมคะอาจารย์จะได้ดูแลว่าพี่ค่ะเปลี่ยนยาให้
อาจจะพิจารณาเปลี่ยนยาหรือว่าดูว่าเรา แพ้ยาจริงหรือเปล่า
ค่ะแต่ไม่ใช่แอบไปเลิกยา